สวัสดีคุณผู้ชมชาวป๊อปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เรากลับมาพบทุกคนกันอีกเช่นเคย เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังดูช่องเราอยู่ แล้วอยู่ในยุคของศิลปินอย่างไบรโอนี่ มอส สองพันสอง ราตรี หรืออื่นๆ อีกมากมายที่โด่งดังเป็นพลุแตกในช่วงนั้น ต้องห้ามพลาดข่าวที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เพราะเราจะพาทุกคนไปอยู่ที่งาน Grammy Happy Face-Tival ตอน Party Reunion Concert
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสัน เป็นแต้มหัวใจทั้งคืน
เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ Impact Arena เมืองทองธานี จี เอ็ม เอ็ม Grammy เฉลิมฉลอง สามสิบ ปี Grammy ด้วยการนำความสุขที่ทุกคนคิดถึง return กลับมาให้แฟนเพลงมารวมตัวกันในงานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้ กับศิลปินที่แฟนๆ ทุกคนคิดถึง โดยยกพลเหล่าศิลปินป๊อปไอดอลแกรมมี่ที่ทุกคนเคยร้อง เคยเต้นตามในยุคนั้นมาสร้างความสนุกกับเพลงแดนซ์ที่ทุกคนคุ้นเคยกับสเต็ปและเพลงซึ้งที่ทุกคนยังร้องกันติดปากจนถึงทุกวันนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆต้องร้องตามกันได้อย่างแน่นอน เห็นที่ใครพลาดคอนเสิร์ตดีๆจากแกรมมี่ก็รอติดตามที่ช่องป๊อปว่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรดีๆมาให้ร่วมสนุกกันอีกค่ะ
โอ้ยฉันต้องชูสลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเลยอย่างเงี้ยไม่ทำตัวฉันเดินผ่านสะบัดสะบัดสะบัดไม่เหลือไม่เหลือเธอสลัดสลัดฉัน ออกสตาร์ทต้องสต็อปออกสตาร์ทให้ต้องสต็อปเสียงแล้วนะรักไม่รักต้องลองสักหน่อย ออกสตาร์ทต้องสต็อปออกสตาร์ทไม่ถอยไม่ถอยอย่างน้อยๆให้ spark กันอยู่สักที
อย่างนี้ไม่ยากเราเป็นนึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากเราจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้ละรู้ละต้องเก็บกันไปเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
Audio Jungle.